สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง YouTube Eak Mongkol พระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับตามสัญญานะครับอ่ะแต่อาจจะทำตามสัญญาได้ไม่ครบนะครับ อาจจะทำ อาจจะทำแบบยังไงดี คือตอนแรกอะผมสัญญาว่าผมจะพยายามไปหานะครับ พยายามไปหา อ่ารุ่นเจริญสองเจริญพรสองนะครับ ยกลังนำฤกษ์มาให้นะครับ ยกลังนำฤกษ์มาให้เช่าหาบูชากันนะครับ แต่แต่นะครับด้วยความพยายามแล้วนะครับ ด้วยความพยายามแล้วก็ ไม่ได้จริง ๆ นะครับ ไม่ได้จริง ๆ นะครับ ได้มาแค่สองกล่องที่อยู่ด้านหน้าทุกท่านนี้นะครับ ได้มาแค่สองกล่องด้านหน้าทุกท่านนี้ แต่ สองกล่อง กล่องนึงเนี่ยเป็นธรรมดานะครับ กล่องสีเหลืองเนี่ยธรรมดา แต่กล่องสีแดงเนี่ยนะครับโอ้โหด้วยความ นะครับ <laughs> นะครับบางบางท่านถ้าใครดูดูใต้คลิปแล้วก็จะรู้นะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับมาเปิดดูเป็นเนื้ออะไรนะครับ วันนี้ก็มีอยู่สองเหรียญวันนี้จะมารีวิวพระรุ่นเจริญพรสองนะครับ เจริญพรสองนะครับ ก็ทีมงานป๋องสุพรรณการันตีนะครับ ก็จัดสร้างไว้นะครับ ก็ ด้วยจำนวนการจัดสร้างก็ ก็ก็จะเยอะอยู่นะครับในในลังธรรมดาก็ข่าวแว่วๆมาก็บางข่าวก็ เจ็ดพัน บ้าง อ่าบางข่าวก็ สี่พันห้าร้อย บ้างอ่าบางข่าวก็ เก้าพันสี่ร้อย บ้างอ่าก็หลากหลายเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะโดนยอดลมอ่ายอดยอดเต็มยอดจริงยอดอะไรก็เต็มไปหมดนะครับ ด้วยจำนวนการจัดสร้างก็ก็หลักหลักพันลังนะครับ <coughs> ผมมองว่าก็จะสักประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ลังเนี่ย สามถึงสี่พัน ลังเนี่ยขึ้นอยู่แล้วนะครับ สามถึงสี่พัน ลังขึ้นอยู่แล้ว แต่ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะว่าตอนนี้นะครับอ่าผมอัดคลิปไว้สักประมาณวันที่ ยี่สิบ เนาะ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือลังนำฤกษ์นะครับลังนำฤกษ์นะครับอ่าเป็นเหรียญในชุดนำฤกษ์นะครับ จะมีอยู่สองเหรียญอ่ะดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวบอกว่าจะพูดเยอะแยะอะไรมากมายนะครับลังนำฤกษ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องจะสีเหลืองแบบนี้นะครับนี่หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนวัดทหารห้วยด้วนนะครับอ่า นี่เลยนะครับ อ่ะกล่องด้านหลังเป็นแบบนี้นะกล่องของแท้เป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูด้านในนะอันนี้เป็นเนื้อเนื้อล่างนะครับ อันนี้คือแต่ว่าจะอยู่ในชุดนำฤกษ์นะแต่จะเป็นเนื้อต่ำที่สุดที่อยู่ในลังนำฤกษ์นะครับ ก็คือเป็นเนื้อทองแดงพายลุงนะครับ นี่นะครับจะออกลุงๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ รุ่นนี้จะทำเป็นสองพิมพ์นะครับอ่าในสองลังด้วย ก็คือลังที่เป็นหมวด A กับลังที่เป็นหมวด B นะครับลังที่เป็นหมวด A ก็คือจะเต็มองค์นะครับ พิมพ์เต็มองค์แบบนี้นะครับ ก็ลังที่เป็นหมวด B ก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับอ่าลังที่เขาตามหากันที่เขาอ่าเช่าหาเป็นที่นิยมอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้คือพิมพ์เต็มองค์นี้นะครับ พิมพ์เต็มองค์นี้ นะครับอ่ะตรงด้านนี้จะตอกนำฤกษ์นะครับ ตรงนี้อ่าอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเนื้อทองแดงพายลุงนะครับลังนำฤกษ์นะครับนี่นะครับตำหนิตำหนิพระก็จำนี่นะครับ ชุดนำฤกษ์จะมีเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงตรงตรงตุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือ บอกว่าเป็นลังนำเลิกนะครับเป็นบล็อกทองคำนะครับลังนำเลิกก็จะมีตุ่มตรงนี้นะครับ อ่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ เลขโค้ดหกเจ็ดเจ็ดนะครับต่อคำว่าพัดตรงนี้นะ ผมอยากจะแกะออกมาดูจริงๆเลยอ่ะองค์นี้เดี๋ยวผมแกะออกมาเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาเลยดีกว่า แกะออกมาจากซีนให้ดูความสวยงามกันชัดๆกันไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะบอกว่า Eak Mongkol เนี่ยอ่า แต่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ซีนกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับพอดีผมมีเครื่องซีนที่บ้านนะครับ ฟึบนะครับแกะให้มาดูเลยดีกว่านะครับฟึบโอ้โหสวยสดงดงามนะครับ ยิ่งเอาออกมาจากซีนยิ่งสวยนะครับนี่นะครับตอกได้คมชัดมากๆเลยนะครับ โอ้โห นะครับ ฟึบด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับดูเส้นขนแมวนะครับ ชัดเจนเลยนะครับดูให้ดูชัดๆแบบนี้นะครับยังตอกปีหกสามอยู่เลยนะครับ หลวงพ่อพัดไตรมาสหกสามอยู่เลยนะครับแต่ออกปีหกสี่นะครับโอ้โหสร้างนานมากๆนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เลขโค้ดหกเจ็ดเจ็ดต่อคำว่าพัดนะครับ นี่นะครับจำไว้นะครับของแท้นะครับอ่ะเดี๋ยวเผื่อเผื่อบอกไว้ตอนนี้มันยังไม่มีของปลอมออกมานะครับวันนี้ไม่มีของปลอมออกมาแต่คลิปนี้อาจจะอยู่บน YouTube ไปต่อตลาดตราบเท่าที่ Eak Mongkol ยังยังยังมีเล่นเล่น YouTube อยู่นะครับก็จะบอกไว้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยอ่ะสิ่งแรกที่ต้องดูถ้าบล็อกนำเลิกจะต้องมีจุดอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม นะครับจุดอยู่ตรงนี้นะครับสองมาดูตัวตัดนะครับสองมาดูตัวตัด นี่เห็นไหมครับเขี้ยวสองเขี้ยวนี้คือตัวตัดนะครับ เขี้ยวสองเขี้ยวนี้คือตัวตัดอ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่จำตัวตัดไว้นะครับสองสองอันนี้นะครับ เห็นไหมครับขีดขีดตรงนี้คือตัวตัดของบล็อกนะครับ ตัวตัดของบล็อกแล้วจะมีเหมือนกันทุกเหรียญเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอาจจะอยู่บริเวณเฉียงเฉียงออกมาตรงนี้นะครับเฉียงเฉียงมาตรงหูตรงหูหลวงพ่อเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับอ่ามองอย่างนี้จะเห็นเลยไหมครับเป็นตัวตัดนะ เป็นตัวตัดนี่นะครับเป็นตัวบล็อกตัวตัดนะครับมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องสีแดงนี่คืออะไรนะครับมา <laughs> คือ เหตุผลที่ผม ที่ผมไม่ได้เอายกลังนำเลิกมานะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากได้มายกลังนะครับแต่ตอนนี้ราคายกลังนำเลิกเนี่ย <coughs> สูงมากๆนะครับขึ้นหลักประมาณ สองแสน นะครับ สองแสน เลยนะครับ สองแสน เลยนะครับณตอนณเวลานี้นะครับหลัก สองแสน สองแสน กว่านะครับถ้าเนื้อทองคำได้เป็นลงยาสีแดงแล้วด้วยนะครับและได้เลขสวยด้วยนะครับ ลังลังนั้นนะครับเขาก็จะเปิดแต่แตะ สามแสน บาทนะครับ อยู่ที่ องค์นี้นะครับอยู่ที่องค์นี้นะครับอยู่ที่องค์นี้นะครับมาดูองค์นี้กันเลยนะครับ ดูองค์นี้กันเลยนะครับ ฝึก นะครับ ก็ได้มาแบบเจ็บๆเหมือนกันนะครับได้มาแบบเต็มๆเลยนะครับได้มาแบบเต็มๆเลยนะครับ เอามาได้แค่นี้จริงๆนะครับเอามาได้แค่นี้จริงๆนะครับเพราะว่าเหรียญเหรียญนี้เลยนะครับเอามาได้แค่นี้เพราะว่าเหรียญเหรียญนี้เลยนะครับเพราะว่าเหรียญเหรียญนี้เนี่ยอ่าเป็นเนื้อทองคำนั่นเองนะครับนี่นะครับมาดูความสวยงามกันชัดๆนะครับ มีเม็ดอยู่ตรงตุ่มนี้ครับแต่ว่าจริงๆเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนองค์นี้นะครับเม็ดเหมือนองค์เนี้ยแต่ว่าองค์เนี้ยไปคุยพื้นนะครับคุยพื้นก็อาจจะมองไม่เห็นอยู่ด้านในลองส่องดูนะครับ อ่ะมีอยู่นะมีอยู่นะครับเป็นตุ่มๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตุ่มๆนะครับ นี่ตุ่มๆขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่นะครับตรงปลายปลายปลายปากกานี่เลยนะอ่ะนั่นแหละครับจะเป็นตุ่มๆตรงนี้นะครับ เหรียญ <coughs> ต้องจับเบาๆหน่อยนะครับอันนี้ผมไม่ได้แกะไม่ได้แกะออกมาจากซีลนะผมไม่แกะด้วยนะครับอ่ะองค์นี้คือเนื้อทองคำนะครับเป็นเนื้อทองคำทั้งทั้งทั้งองค์เลยนะครับเป็นเนื้อทองคำทั้งองค์นะครับลงยางสีเขียวคุ้ยพื้นนะครับอ่ะดูความสวยงามของเนื้อทองคำกันนะครับนี่ดูนะครับดูตั่งนะครับดูตั่งหรืออาสนะนะครับเห็นไหมครับจะมีแบบเป็นผดๆด้วยนะเนี่ยเป็นปุ่ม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 ขึ้นเป็นผดๆด้วยนะดูได้เลยนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับจะเป็นผดๆตุ่มๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ปลอมไม่ได้อยู่แล้วนะครับนี่คือเนื้อทองคำลงยาสีสีเขียวนะครับนี่คือยังอยู่ในซีลนะก็อาจจะสะท้อนแสงบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ความสวยงามเนี่ยทะลุซีลอยู่แล้วนะครับจมูกนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับดูนะครับ นี่นะครับให้ดูแบบเอียงๆแบบนี้ให้ดูจมูกแบบสามมิติเลยนะครับ เนื้อทองคำต้องต้องต้องเน้นเรื่องจมูกมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าจมูกแตะหรือโดนไปสักนิดนึงเนี่ยราคานี่จะเปลี่ยนไปหารครึ่งนึงเลยนะครับ ราคาจะหารครึ่งเลยนะครับดีแต่ว่าก็จะไม่ต่ำกว่าราคาทองคำนะครับอ่ะองค์เนี้ยน้ำหนักสุทธิอยู่สักประมาณยี่สิบห้ากรัมกว่านะครับ ยี่สิบห้ากรัมกว่านะครับยี่สิบห้ากรัมกว่าก็ตกอยู่ประมาณ บาทกว่าๆนะครับหักเอ่อหักเขาเรียกอะไรนะน้ำหนักในการยาลงไปสีสีเขียวอ่าสีเขียวที่ลงยาไปเนี่ย ก็อาจจะลงไปสักหน่อยนึงแต่ว่าเขาการันตีมาว่ามันต้องยี่สิบห้ากรัมกว่าก็สักประมาณบาทครึ่งนะครับบาทครึ่งก็คูณราคาทองคำไปดูนะครับบาทครึ่งเท่าไหร่แล้วครับนะบาทหนึ่งก็เกือบเกือบสามหมื่นแล้วเนาะสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นเจ็ดนะตอนนี้เนาะ ไม่รวมค่ากำเนิดนะ นะครับและบาทกว่าเนี่ยก็ไปอีกหมื่นหนึ่งเป็นสามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นแล้วนะ ตีราคาเนื้อทองทองคำอย่างเดียวก็ประมาณสี่หมื่นนะครับ แล้วเอามาทำเป็นพระนะครับแล้วก็เอามาเป็นแบบนี้อีกก็บวกมูลค่าขึ้นไปอีกโอ้โหนะครับผมได้มาแบบราคาแบบเจ็บๆเลยนะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะเอามาแค่เนื้อทองคำเนื้อเดียวนะครับอันนี้เขาแถมมาให้อันนี้เขาแถมมาให้นะครับอันเนี้ยก็ได้เนื้อทองคำมาเนื้อเดียวเลยนะครับได้เนื้อทองคำมาเนื้อเดียวเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของชุดชุดธรรมดานะครับชุดธรรมดาที่เป็นลุ้นเนื้อธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวอดใจรอพระออกวันที่เก้านะครับเก้า เก้าสิงหาเนี่ยนะครับพระออกวันที่เก้าอ่าวันศุกร์เนี่ยต่อจากวันที่เก้าเนี่ยวันศุกร์ไม่ไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ มีมาให้แน่นอนนะครับมีมาให้เล่นแน่นอนนะครับก็มาลุ้นเนื้อต่างๆอ่าดูดูราคาได้นะครับถ้าใครรอราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวรอได้แต่องค์เนี้ยที่อยากเอามาให้ดูเนี่ยก็เป็นเนื้อทองคำแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนะครับซูมไม่ได้เลยนะซูมภาพแตกเลยนะครับ นะครับอ่ะนะครับก็ให้ดูชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับอ่ะเรามาส่องความสวยงามกันอีกสักทีหนึ่งนะครับนี่ผมชอบตรงอาสนะหรือตั่งมากๆเลยครับมีเป็นผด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 นะครับสวยมากๆนะครับก็คือ ปลอมไม่ได้อยู่แล้วนะครับปลอมโอ้โห ปลอมเนี่ยต้องคิดหนักนะครับโอ้ดูเนื้อทองคำนะครับมีความหนักมากอยู่พอสมควรเลยนะครับด้านหลังเนี่ยมีความแวววาวเอาดูเลยครับนี่นะครับความเป็นทองคำก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เลขโค้ดหนึ่งสี่นะครับเลขโค้ดหนึ่งสี่ตอกนำเลิกนะครับตรงนี้เป็นโค้ดหยดน้ำเขียนทอทหารว่าทองนะครับทอทหารนะก็คือทองคำนั่นเองนะครับเป็นโค้ดทองคำนั่นเองนะครับโอ้โหดูครับดูเส้นขนแมวเวลาวิ่งขึ้นมาอยู่ในเนื้อทองคำแล้วนี่ อ่ะถ้าใครอยากได้ก็มีอยู่สองทางนะครับหนึ่งก็คือผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าผมจะเปิดเป็นรายการเปิดราคาเลยนะครับก็บวกบวกราคาบอกตรงๆเลยว่าบวกจากราคาที่ผมได้ขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมได้มาสักประมาณอ่าอ่าไม่พูดดีกว่านะครับไม่พูดดีกว่าแต่นะครับ อีกทางนึงก็คือการประมูลนะครับอีกทางนึงการประมูลแต่การประมูลของผมเนี่ยผมก็ต้องกั้นใจที่จะบอกว่าผมอาจจะต้องเริ่มประมูลที่ราคาราคาต่ำกว่าราคาที่ผมเอามาหน่อยนึงนะครับ อ่าประมาณนั้นเลยนะครับ รายการนี้ผมผมอาจจะไม่ได้เปิดราคาที่ศูนย์บาทนะครับก็จะเปิดจากราคาที่ได้มา ต่ำกว่าแต่ต้องจะเปิดต่ำกว่าราคาที่ผมอ่าได้มาอยู่แล้วนะครับหรือถ้าใครสนใจนะครับดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะเช่าบูชาก็ติดต่อ ไลน์ แอด Eak Mongkol อ้าวนะครับ ไลน์ แอด Eak Mongkol หายไปไหนนะครับก็ อ่ะนะถ้าใครสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาก่อนที่จะผมเอาไปขึ้นไลฟ์นะครับหรือจะรอประมูลก็ได้นะแต่ประมูลยังไงผมก็เปิดราคาสูงตั้งตั้งไว้ที่ราคาสูงสูงอยู่ดีนะครับสูงอยู่ดีแต่ผมก็บอกเลยว่าผมจะในใจผมเนี่ยจะตั้งราคาให้มันต่ำกว่าราคาที่ผมได้มานะครับแต่ก็ยังสูงอยู่ดีผมบอกได้สูงอยู่ดีเพราะว่าผมได้มาราคาสูงมากๆนะครับได้ราคาสูงมากๆก็ลองไปสืบราคาดูเห็นคลิปนี้แล้วก็ลองไปสืบราคาดูนะครับแล้วก็มาถามผมได้ว่าอ่ะ Eak Mongkol ให้ให้ราคาเท่าไหร่ต่อรองได้ราคายังไงเปิดไว้ยังไงผมบวกอะไรยังไงก็ว่ากันมานะครับก็มาคุยกันได้นะครับลองมาคุยกันได้เพราะว่าอันนี้เป็นเนื้อทองคำต้องขออนุญาตจริงๆถ้าเป็นเนื้อเงินธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยผมเปิดราคาที่ศูนย์บาทให้ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับแต่อันนี้เป็นเนื้อทองคำและผมไม่ได้ยกลังมาด้วยผมไปแยกมาต่างหากนะครับเรื่องราคาเดี๋ยวก็มาคุยกันได้นะครับแต่ถ้ายังอยู่ถึงวันไลฟ์สดนะครับยังอยู่ถึงวันไลฟ์สดวันศุกร์เนี่ย ก็ลงอาจจะเปิดประมูลนะครับแต่เริ่มต้นที่ราคาสูงหน่อยถ้าใครอยากได้ก็ติดตามได้นะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับถ้าใครยังไม่เคยซื้อขายกับเอกมงคลนะครับฝากด้วยนะครับแอดเอกมงคลหนึ่งหกแปดนะครับหรือก็กดพอสกดหยุดคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้มาได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้นะ อ่ะเผื่อพี่เห็นนะครับมาวันนี้ผมเอกมงคลก็ต้องลาไปก่อนนะครับลาไปกับเนื้อทองคำองค์นี้นะครับเจริญพรสองนะครับได้มาแบบเจ็บๆจริงๆเลยนะครับได้มาแบบเรียวๆชีวิตจริงเลยนะครับก็มาติดต่อได้ว่าถ้าอยากได้เลยถ้าอยากได้เลยจะราคาสักประมาณเท่าไหร่นะครับเอกมงคลเปิดราคาไว้สักประมาณเท่าไหร่ก็ลองติดต่อมาดูนะครับขอให้สนใจจริงๆนะครับแล้วติดต่อเข้ามานะครับมามาถามราคาเล่นๆแล้วก็อยากรู้เฉยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอวันไลฟ์ดีกว่านะครับวันไลฟ์ก็ผมก็จะบอกอยู่แล้วแหละว่าราคาเท่าไหร่ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับราคายุติธรรมแน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็เปิดพระราคาแบบ อ่ะอย่างที่ทุกท่านรู้นะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับเอกมงคลก็จะรู้นะครับว่าราคาเนี่ยอ่าองค์นี้อาจจะไม่ใช่ราคายุติธรรมก็ได้นะครับแต่ก็ต้องเอากำไรนิดนึงนะครับนิดนึงจริงๆนิดนึงจริงๆนะครับแต่ถ้าใครยังอ่า อดใจรอได้ก็รอการประมูลนะครับถ้าประมูลผมก็เริ่มต้นที่ถุงนิดนึงประมาณนั้นนะครับไปนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับกับอ่ะนะครับเจริญพรสองเนื้อทองคำองค์นี้นะครับทองคำเต็มองค์ละ มูลอ่าไม่มูลค่าน้ำหนักประมาณยี่สิบห้ากรัมกว่านะครับบาทกว่าๆนะครับบาทเกินบาทครึ่งอ่ะ เกินครึ่งอยู่แล้วอ่ะบาทบาทครึ่งอยู่แล้วนะครับไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับแล้วก็พบกันในไลฟ์สดนะครับวันนี้เอกมงคลต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ต้องจับเบาๆเลยนะเนี่ย